ส <coughs> วีดัสสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ครับอยู่กับบูมบอยแล้วก็เบเกตนะครับ โดยที่วันนี้เราอยู่ในเกม พับ จี เพิ่มเติมเลยคือ
ใช่แล้ว ชื่อมันมีมันมีมันมีบทที่สุดยอดมากเลยกูตื่นเลยเนี่ย
ใช่
ปกติกูไม่อยากเล่นแต่เจอวันนี้กูไปเล่นมากูตื่นเลย <laughs> สนุกมาก
ใช่โดยที่โหมดนี้นี่โหกูคิดถึงสมัยกูยังเด็กๆเลยนะนะมันมีเกมชื่อว่า Downhill ใช่ไหม
ใช่ดาวฮิวจักรยาน
เออปั่น
ใช่ดาวฮิล
ตีกัน
จักรยานแล้วมีแบบปาขวดมีต่อยกันใช่ไหม
ใช่อันนี้ปืนยิงอ่ะ
แต่นี่เอา พับ จี
เอาปืนยิง
พับ จี ก็มีปืนยิง
โอเคเราเราเราเข้าห้องก่อนแล้วกันเพราะว่ามันหาห้องนั้นอยู่
โอเคได้คือมันมีเอ่อเล่นทั้งหมดยี่สิบคน
อ่ะ
ไหนบอกหาห้องนานวะ
ไม่ไม่มันมันรอห้องนาน
อ๋ออ๋อคือมันมีรถยนต์มีรถ buggy ด้วยเหรอ
ใช่มีบักกี้
ใช่ มันมีสี่ชนิดด้วยแล้วก็สี่ชนิดก็จะแยกเป็นปืนด้วย
บักกี้บักกี้โคตรโกงเลยนะ
buggy โกงเหรอ
ห้าห้าคันห้าคัน
บักกี้
อ๋อมีห้าคัน
บักกี้ได้ปืนในนี่เว้ยเออ อะไรวะก๊อกอะก๊อกสิบแปดยิงรัว
เฮ้ยกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนใหม่ได้ปะกูเลือกใหม่ได้ปะ
ๆเอฟแปด เอฟ แปด เอฟ แปด เอฟแปด
อ๋อ เอฟแปด อืมมี dirt bike dirt bike นี่ได้ลูกซองนะ ไอ้นี่ได้ปืนลูกโม
ใช่ กูขอเล่นเดิร์ด่ ไอเจมเกมนี้ไอเหี้ยหมดนี่มันยิงคนนั้นเดียวตายนะเว้ย
ได้เลยคือคือกระสุนยิงเข้าตรงไหนก็ตายเหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่เออถ้าสมมติมึงมีลูกซองใช่ป่ะแล้วเพื่อนมันศัตรูขับรถยนต์มาข้างหน้ามึงกดยัดทีเดียวรถระเบิดเลย
โอ้อะแล้ว
ไอ้มึงเต้นมึงเต้นได้นะ
แล้วอันเนี้ยเราเราวัดวัดแต้มยังไงอะวัดเป็นทีมหรือวัดเป็นคนวะ
ว่าเป็นทีมมันเป็นทีมใครได้ดีสุดก็คือทุกทั้งทีมได้ระดับนั้นอย่างที่กูได้ที่หนึ่งพวกมันก็ที่หนึ่งกันหมดเลย
ไว้เป็นทีมไว้เป็นทีม
โอ้นี่ขึ้นอยู่ว่าทีมไหนมีคนเข้าที่หนึ่งก่อนถูกไหม
ใช่
ใช่
อืม
กูเจอกูเจอพวกไอ้เหี้ยนี่ด้วยนะแบบมันเก็บกระสุนปืนจนอิ่มแล้วมันก็จอดแล้วก็ยิงอย่างเดียวไอ้
<laughs> มันมีแบบเก็บ airdrop บ้างแบบ เอ เค อวกาศยิง
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเค
มันลงจากรถแล้วมันลงจากรถคือนับนับนับใหม่เลยนะ
ได้ไอ้บอยมันกูรู้มึงขับเก่งมึงขับเลย
กูนี่แหละ
ได้
<laughs> หรือว่าให้เบรกเกตดีวะ
หมด
ใครใครจะเป็น the driver วะ มันต้องมี
ไปเกมได้เลยบักกี้นะ
เออ
โอ้บักกี้เหรอโอเค
บักกี้นี่สาดกระสุนแบบปลื้มปลื้มปลื้มโคตรโกง
มันต้องมีคนเล่น the driver หนึ่งคนไงแล้วก็เป็น defender
แต่กูเล่น
แต่
เออ
สามคน
แต่แต่แต่กูไปแรกกูไปเดิร์ดเลย
กูกูเล่นได้เว้ย
<laughs> ผมไปบักกี้เลย
กูกูมอเตอร์คอร์สไอ้เหี้ยดูละหานมาแล้ว
โอ
ลงมาแล้ว
้
เฮ้ยเฮ้ยใครเบิ้ลเครื่องไอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เออปีบแต่
ไป
ยังไม่ลอยกูลอย
เฮ้ยเฮ้ยใครยกล้อไอ้เหี้ยมุมยกล้อหาใจกูอ่ะพ่อ
ลอยกูลอยกูได้หนึ่ง
ใครชนกูไอ้เหี้ย ไอ้มุมช่วยกูด้วยมันลาก
ไอ้หมดที่หนึ่งไอ้หมดที่หนึ่งไอ้หมดที่หนึ่ง
เว้ย ไอ้เหี้ยใครแม่งเล่นไอ้เหี้ยนี่มาโคตรเหี้ย
<laughs> คนโดนชน
กูลอยกูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
ไอ้หมดที่หนึ่ง
อันนี้คือ
ไอ้บุ๋มบุ๋มแต่มันไปบุ๋ม
ได้ได้ได้กูไปอยู่กูไปอยู่กูไปอยู่
โอ้ย ไอ้เบเกตรอซ้ำเลยนะเดี๋ยวพี่ไล่ยิงมันโอเคป่ะ
โอ้ รถผมมันช้ามาก
ไอ้รถพี่เร็ว
ไอ้เหี้ยโดนน้ำ
เบเกตลบเบเกตลบพี่เก็บกระสุน
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
รถระเบิด
ไอ
เฮ้ย้ อืม เอ้ย
ไอ้ยิงมันมึง
เอ้ยกูชักกระสุนก่อนกูชักกระสุนก่อน
นี่ไงไปแล้วหนึ่งตัว
ไอ้เบเกตดูเห็น buggy ตรงนี้มากูเดี๋ยวกูยิงมาได้ไง
ผมไม่มีกระสุนเอาเลยยิงมัน
เฮ้ยคนที่สามคนที่สาม
สวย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 กูไล่เก็บกูไล่เก็บหางแถวอยู่กูไล่เก็บหางแถว
ทำไมทำไม
โอ้โห
ไม่ยิงตายห่าเลย
พี่เจมยิงล่วงแล้วเว้ย
โหไอ้บอยไอ้บอยที่หนึ่งใช่ป่ะ
ที่สามที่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 สามที่สาม
วายเอ้ยมึงไม่เอาที่หนึ่งอ่ะ
กูกำลังเอาให้มึงอยู่
ใครโดนยิงระเบิด
ไอ้ดิฟดิฟกูดิฟ ไอ้บูมหลังหลังหลัง
แล้วกวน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 แล้ว
ใครมันขับรถชน ใครมันขับรถชนไอ้เหี้ยซากไอ้เหี้ยอะไรตายวะ อู้อู้อู้ เสียได้ เสียได้มึงโดน เออ ว้าวแนวหลังตายหมดแล้ว
เหี้ย กูจอดยิงเลยไอ้สัตว์มา
ไม่ยิงหัว
ไอ้ไอ้บูไม่ต้องจอดไม่ต้องจอด
เหี้ยไปเลยเหี้ยแท้
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยว
ระเบิด
เดี๋ยวเห็น
ไม่
เอ้ยสวยเป็นไงสวย
วอลระเบิด
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลยกูเห็น
ไม่ต้องจอด โอ้ยโอ้ยรถคันเมื่อกี้มันจอดยิงกูอะ ใครที่หนึ่งวะใครที่หนึ่ง
อืม ฆ่าตายหมดื
อ ม
ไม่รู้ใครที่หนึ่งอ่ะ
ไอ
ไอ้บุ๊คแม่งฆ่าตาย้รัวๆเลย
เอา
โอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยนี่ใครอะโอ้ยบูม บูมหลังมึง
ผมกำลังโดนยิง
ตาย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 
ไปทางไหนวะ
ดูดูข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บูมมีมีตัวตามหลังมึงอยู่ ไอ้ใครมันยิงวะ
ตัดเลย
กูตายที่สองไม่ทันแล้วแบบไปไหนแล้ววะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เร็วพวกนี้มันเร็ว
เชียได้ ไปไหนแล้ววะพวกเหี้ยนั่น โอ้ทางลงทางลงชันมาก ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บอยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ใครใช้ปืนก๊อกวะกูได้ที่สามกูอยู่ไกลกูอยู่ไกลกูอยู่ไกล กูตายที่สองอยู่
โคตรกากเลยบอยกูสาดทำเวลาให้
กูได้ที่สองแล้วกูได้ที่สองแล้วกูได้ที่สองแล้ว
สวยสวยสวย มึงอยู่ตรงไหนกันวะ อ๋อมันมีบอกตำแหน่งกันนี่วะ
กูได้ที่หนึ่งแล้วได้ที่หนึ่งแล้วได้ที่หนึ่งแล้ว
โอเคโอเค
มาเข้าเส้นใหญ่เข้าเส้นใหญ่มาเข้าเส้นใหญ่มา
สวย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  กูกำลังไล่ตามไปโอเคป่ะกูกูตามไป cover มึงเอง
โอเค
ชึบกระสุนกระสุน ไอ้บูมัน
เฮ้ยเฮ้ยกูที่หนึ่งวะเบอร์กูที่หนึ่ง
กูฆ่า กูฆ่าไปหกตัวแล้ว
สวย
ที่หนึ่งแล้วจ้า
ดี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  ถ้าถ้ากูรัดไปเลยได้ป่าวะ
ไม่ได้มึงลองเข้า checkpoint
ไม่ก็กูรัดไปเลยอะ แล้วก็ยิงไอ้พวกโง่นั่นไง กูอยู่ที่ห้ากูอยู่ที่ห้า
แล้วตอนนี้มึงที่หนึ่งแล้วเพื่อน
โอเค
โอ้
โอ้ มึงอย่าพลาดนะบอยนะมึงอย่าพลาดนะ
พลาดอะไรเขาจะใช่ไรสัตว์
เอ้าเหรอ
ไอ้เหี้ยมีคนแคมป์
ไอ้เหี้ยใครใครมันยิงกูตรงเส้นใจว่าคนเหี้ยเลยมัน ยิงกูตรงเส้นใจหาพ่อ เออเชี่ย
ไอ้เหี้ยกูยิงรถใส่แม่งเลย
เอา ไอ้เหี้ยคนเหี้ยกูเข้าเส้นใจไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันแคมป์อยู่ในเส้นใจ
ไอ้เหี้ยนี่ไหม
โอ้รถระเบิด
ไอ้เป็ดเลย
ไอ้โง่โง่ อีซี่
ไอ้เจ๊ไม่คุณ
กูจะเข้าเส้นใจสองรอบมันยิงกูตาย
เฮ้ยแต่เราที่หนึ่งเลย
โอ้โอ
โอ
เยี่ยม
เอ้ยเราที่ห้นึ่งเว้ย
โอ้
เออ ไปเราที่หนึ่ง
ตาตานี่อุตส่าห์ warm นะ warm
รอบหน้ากูจะไปเล่นรถไปเล่นรถยนต์ดูบ้างฝากกินไปก็สี่ล้อเมื่อกี้
สี่ล้อ <laughs> แต่สี่ล้อเหี้ยเปิดสนามมามันลากกูไปลงลงข้างทางเลยโคตรเหี้ยเลย มันกำจัดจุดอ่อนกูตั้งแต่เริ่มเลย เปิดมามันลากกูลงข้างทางเลยโคตรเหี้ยเลยโคตรสันดานหมา
ไอ้เหี้ยมึงมึงไม่ได้อยู่ข้างหลังเหมือนพวกกูเองแหละไอ้เหี้ยกูยิงถังระเบิดแบบตายสามตัวแบบกระปุกยาปลิวตายห่าเลย
ของผมบักกี้
อ่ะ ตอนนี้ไอ้เราเรามอไซค์กันหมดเลยเปล่า
โอ้
อืม
ได้
เฮ้ยเอ้ยได้อยู่ แก๊งหมี
เลี้ยงหมี
โย่วัตซับดูด
เฮ้ยแล้วเราหันกันคนละทางเลยนะ <laughs> เท่เลยวะ อะไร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 
อะไรอะไรอู้ไม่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 ผ่านไม่
เอาพวกแจมพวกแจม
อะไรอะไร
ผ่าน
เขาเต้นหมีกันอยู่
มีคนมาแจมไปเกตมาแล้วลูกวง
ไม่กันอยู่ไหน
โอ้ เข้าวง
เข้าโบไปกินเข้า
ต้องอยู่ในไกล
โอ้
โบมา
ต้องอยู่ในไกลนิดนึงเออ
โอ้ขอขอตำแหน่งหน่อย
มันมีหน้ามีนักร้องนำเต้นนี่นักร้องนำแต่งตัวแปลกเดี๋ยวหางเครื่องเต้นให้
หาเครื่องเหรอไม่ใช่หมีนักร้องนำเหรอ
เราไม่ได้เต้นเอาโอด
อะไรนี่อะไร
ไม่ได้เต้น
โอด
ไม่ได้เต้น
มาแล้ว
โอ้มาแล้ว
เกิดข้างหลังเลยวะรอบนี้
อืม เฮ้ยคุณเกิดหลังเลย โอ้เราเราโอ้เราได้ location ใหม่เหรอไม่เหมือนเดิมเหรอ
ไม่เหมือนเดิม
โอ้ไอ้เหี้ยนั่นมันยกล้อไปแล้วอ่ะ
โอ้ กูโดนฟรี
อืมคนจะกินแล้วโดนเต็มไปหมดเลย
มันยกล้อไปแล้วมันยกล้อไปแล้ว
เจมไปไปเจม
เออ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  โอ้โหมันได้กระสุนไปคันหนึ่งมันได้กระสุนไปคันหนึ่ง เดี๋ยวกูช้าโอเคป่ะช้าช้าได้พาเล่มงาม
ไม่ไม่ชน
ชึบ ไอ้เชี่ยเอ้ยกูไม่ได้กระสุนอีกแล้ว ตายแน่เฮ้ยกูได้แล้ว
โอ้ว้าวมาแล้ว
ตี <laughs> ว้าว ที่สองตายไปแล้ว
เจมยิงมันเจมยิงมันเจมยิงมันระวังระวัง
หน่วยกำจัด หน่วยกำจัดบอด
เฮ้ย ชิบหายละ
ไปไปเลยไปเลยไปเกตข้างหน้ามีคน
ไอ้เบกไปเลยไอ้เบกไปเลย
เดี๋ยวผมยิงมันไม่
ไอ้ ไอ้ไอ้บูมตามหลังเรามาตูมตามหลังเรามา
ไม่โดน
ไอ้ ไอ้พวกเหี้ยจะเข้ามาหาเพื่อนกูเหรอ
ว้าว เฮ้ยบูมตรงนี้ตรงนี้โคตรเยอะเลยกระสุน
มันขับไปแล้ว
เปิดละ
เออ
เฮ้ยเราที่สองเราที่สองเราที่สอง
ที่สองเราสองสามสี่ห้า
เฮ้ย
เราสองสามสี่ห้า
ไอ้มันแตงตามหลังกูอยู่รีบไปแล้ว
ไปเกตที่เท่าไหร่อ่ะ
ที่สองสามสี่ห้าไงเกตที่สอง
ผมอยู่ที่ อยู่ที่สองอยู่ที่สอง
โอเค
กำลังขับไปอยู่
มึงไหวบ้ามึงไหวบ้าเดี๋ยวกูไปเคลียร์หลังให้ กูไปเคลียร์หลังเลยกูหมุนละ
ไหวไหวกูมีกระกูมีกระสุนเป็นยี่สิบนัดเลย
ผม
โอเคบูมพร้อมยัง
กูยิงแล้วเดี๋ยวรถระเบิดเลย
สวย ไอ้บูม
ผมตามคันข้างหน้าไม่ทันมันไวมาก
อ่ะเรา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 ก็ขับไปด้วยแล้วก็
ยิงเอาปืนกระสุนยิงกันไปเกต
ได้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 
มันไวมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึง
ผมถังน้ำถังน้ำมันยิงเลยเบิดปะวะ
ตีไงไอ้งั่งเอ้
สวยสวยสวย
ย
ยิงยิงถังน้ำมันดิ
เฮ้ยมันตายแล้วที่หนึ่งมันตายแล้ว
เฮ้ยที่หนึ่งตายเหรอไอ้บูมเราไล่ไอ้บูมเราไล่ที่หนึ่งเถอะไอ้ที่หนึ่งมัน
โอเคโอเค
โอเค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 
respawn
ที่หนึ่งตายแล้ว
ที่หนึ่งไอ้เบเกตที่หนึ่งตอนนี้เบเกตที่หนึ่งมันไม่ถัง
เอ
สวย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 
อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ควยอะไรฮะมึงอะไรมึงอะไร
ไป
ไปเลยบูม เฮ้ยมันเกิดใหม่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 
ไม่เกิดอะไรเหี้ย
ไปตามตูดอยู่เหรอพี่บอยโอ
วีวีวีไปเลยไปเลยเกตพี่
้
กันอยู่
let's go
ไอ้เหี้ยมันขับมาชนกู มันขับมาชนกูไอ้สัตว์เอ้ย เชี่ยได้ยกล้อเหรอ ยกล้อหาพ่อ
เอาไอ้เอาดี
ว้าว
โอ้วีวอน
บอล
สวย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 อย่างนั้นรักษาตำแหน่งไปเรื่อยๆ
ไอ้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  ไอ้บูมไอ้บูมช่วยกูข้างหลังไอ้บูมช่วยกูข้างหลังหน่อยเยอะโคตร
โอ้โหโอ้ยมันขับรถชนกู
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย
อ๋อจบแล้ว โอ้วีวอน
ป้อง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 
ไอ้หมา แต่
นี่ไงกูยิงคืนยิงคืน
เออสวยงาม เชี่ยนี่ไอ้บูมไอ้เชี่ยนี่เพิ่งเกิดไอ้เชี่ยนี่เพิ่งเกิด
ยิงแง่งเลย
ไอ้ไอ้สัตว์ โอ้ยเชี่ย
ไปเกตยิงมันดิยิงมันดิ
มึง ไอ้เชี่ยกระสุนหมด
โอ้ยิงไม่โดนมันไกลเกิน
สามสิบวิ สามสิบวิ กูชักแล้วไอ้เหี้ยไอ้บอไซไอ้โบไอ้บอไซมันเล่นกูไอ้บอไซมันเล่นกู
ไอ้สัตว์เอ้ยติดรถ
ตีไง เออ
เบเกตยิงนิ่งเลย
คว่ำคว่ำคว่ำเหรอ
ยิงกันตามพี่บอยยิงได้เหมือน
เออไอสัตว์ไอ้กระสุนหมด เฮล
มาแล้ว
กูข้างหน้านี่มีกระสุน มึงไม่รู้หรอกความลำบากของหางแถวมันเป็นยังไง
นี่กูชนแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่มึงกลับมาหาพ่อ โอ้ ว้าว
โอ้
โอ้วิว
เอ้ยเราที่หนึ่งเราที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
ต้อง
เอาว่ะเอากันทีมเลย
โคตรเหี้ยข้างหลังแถว
เดี๋ยว
นักสู้หางแถวไอ้เนี่ย กูฆ่าไปกี่ตัวเนี่ยดูไงวะเนี่ย
เฮ้ยอันดับหนึ่งอะ
นี่ไงอ๋อ
ดูไม่ได้ว่ะ
ดูดูไม่ได้แต่ว่าที่รู้ๆกูยิงไปแปดคิวกูเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยตอนกูตามมาหลังกูได้กระสุนมาเยอะกูกระสุนกูสามสิบสองนัดอ่ะกูไล่ยิงทีละปัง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 
กูไม่วนกลับมายิงเลย
เจมขับกลับไปยิง
ไอ้เหี้ยรู้ว่าไอ้เหี้ยบอยมันไอ้บอยมันได้ที่หนึ่งแล้วกูขัดกลับไปยิง กูไม่เล่น
แม่ง
เดี๋ยวกูลองไปขี่มอไซค์ยกล้อมาดีกว่ากูอยากลองดูนะ กูอยากลองดูบ้างว่าการยกล้อมันยังไง
เจม เด็กเว้นคู่บอล
โอ้ยเหี้ยเพลงกากไม่เอา
อ๋ออันนี้ก็ เออเนี่ย
พวกนี้อะไรอ่ะ
จ้องมาหมดเลยอ๋อ
เจอสมาคมหมีเข้าไป
ประมาณคอมหมี
สมาคมคนรวยเว้ยตั้งแต่พันหนึ่งด้วยชุดหมี มันตายแน่
วอลมาเตอร์คอร์สมา
มันตายแน่ ออกตัวยกล้อ
กดที่ต้องล้อเจม
ออกตัวยกล้อ
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งกูที่หนึ่งกูที่หนึ่ง
เฮ้ย กูยกล้อแล้วกูยกล้อแล้ว
โอ้ยเชี่ยมันเร็วกว่ากูได้ไงวะ
เฮ้ยกูยกล้ออยู่บุ้ม
ยกล้อเลย
ตัวตัวแซงไปเลยแซงไปเลย
อืมเฮ้ยกูขึ้นที่หนึ่งกูขึ้นที่หนึ่ง
ไปเลยเจม
เหยียบเหยียบไปเลยไปเลยไปเลย
อืมโอ้โหยกล้อ
ไอ้มึงมึงมึงอย่ามึงอย่าพลาดขึ้นคนนะด้านซ้ายด้านซ้าย ขึ้นขึ้นขึ้นเนินได้ได้ขึ้นเนินได้ได้
เฮ้ยเน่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 ต้องขึ้นทางนี้ต้องขึ้นทางนี้กูเนี่ยเชี่ยวชาญ เฮ้ย ใครมาวะ ไม่เลยเหี้ยเฮ้ย ว้าว
แต่ละเจมกูรับกระสุนได้อยู่
ไอ้พวกมึงอะต้องไปกูอะหน่วยยิง ไหนวะ เฮ้ย มีใครตามมาเปล่าวะ
เบียดเบียด
มี
ไม่เออ
เบียดเพียบเลยแหละ
เรียบเลย
เราจอดยิงเราจอดยิงมันก่อนแล้วกระสุนยังไม่มาใช่ป่ะ
ไปแล้วหนึ่ง
จะไม่มีกระสุนเลยตอนเนี้ย
เฉยกูคว่ำ โอ้ย ไหนว่าใครใครโอ้ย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 
โอ้แย่แล้วกูเสียหลัก
นี่ไง <laughs> ว้าว ไปเลยบอยมึงที่หนึ่งแล้ว
เออคุ้มกันด้วย
เออกระสุนกระสุนเต็มเลยกระสุนเต็มเลยคอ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 
แม่งย้อย
ไอ้อีกนี่มีกระสุน ข้างหน้ากูมีกระสุน ยกล้อไปยิง
นึกเขาไปอีก
เฮ้ยยังนี่มันยิงกันเอง โดนลาด
ไปแล้วเจมส์กูมึงเล่นมาเลยกูที่หนึ่งแล้ว
นี่ไง ไอ้บูมันอยู่ไหนวะไอ้บูมันอยู่แนวหลัง
นี่ไง
สวยบูมสวยสวย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยใครมาได้กระสุนมาเต็มเลย
ยังไงกันสุกูหมดละ
กูกำลังไปกูกำลังไป
นี่
โอ้ยที่หนึ่งแบบนำโด่งเลยอะพวกมึง
ดีมากโอ้ยบูบูไปเลยบูไปเลย
สวยสวยสวยไปเลยไปเลยไปเลย โฟกัสกับการยิงบอลไอ้โฟกัสกับการขับมาละ
นี่ไงโง่ไอ้ วู้ฮู้
นี่
สวยสวยสวยข้างหลังกูอีกคันหนึ่ง ตี
สวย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 
วู้ฮู้โอ้ย เฮ้ย อ้า ไอ้เหี้ยชนถังน้ำมันตายเลยเหรอ
ตายโดนกันโอ้ย
ตายดิ
อ้า
แม่
โดนกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เราเราเราต้องรีบขึ้นไป
ได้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  บอยจะถึงยังวะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว พวกมึงยิงไปเลยพวกมึงยิงไปเลย
แล้วแล้วทำไมเบรกเกตมาอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ไม่รู้ผมโดนผมออกนอกเส้นทางคุมไม่อยู่
เย้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เจม
เรามีที่หนึ่งอยู่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่แต่มัน ไม่มีโอกาสได้เก็บกระสุนเลยไง เฮ้ยเฮียมอเตอร์คอร์ส
ได้กระสุนละ
มอเตอร์คอร์สแม่งการคุมการควบคุม ไอ้เหี้ยนี่แม่งเก็บแต่กระสุนเชี่ย buggy ไอ้สัส ไอ้เหี้ย buggy แม่งจอดเก็บแต่กระสุน เบเกตหลังมึงมี buggy คันนึงอะ
ใช่ มันกำลังเล็งยิงอยู่กำลังหลบอยู่
จอดมายิงมาดิ
ไอ้เหี้ยบักกี้มึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์
<laughs>
โดนคนใหญ่ลุมยิง
ไอ้เหี้ย
กูแน่ไอ้สัตว์
โอเคก็ไม่ใจนะเดี๋ยวกูจะแคปใจ้นะ
วู
เก่งเก่งเก่ง
มันทำอะไรกันวะ
มากูแคปใจละ กูพร้อมมาก
โอเคโอเค ไหนกระสุนวะ กระสุนอยู่กระสุนไม่มีเลยอะ
กระสุนกระสุนมาแล้วนะข้างหน้า
โอเค ขอขอสักสอง เฮ้ยขอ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 
ไปเลยไปเลยเลย
เอ้ยทำไมไม่เขาจี้รูทกันเหรอรูทกันเหรอ
นี่กูได้ละ ไอ้เหี้ยรอดไปได้ยังไง รอดไปได้ยังไงไอ้เหี้ยนี่ ไม่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคันนี้ไหม
เออ
นี่
เออข้างหลังอีกข้างหลังอีก buggy buggy buggy
ไอ้ เว้ยแล้วเว้ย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 แล้ว
เออ ว้าว ไป
เอ้ยตรงปั๊ม
อ้า
ปั๊มปั๊มก่อนเดี๋ยวปั๊มจะเกม
ไอ้เหี้ยกูยิงรถใส่ไอ้เหี้ยเจ็บตาย
โอ้มีคนจอดอยู่ที่ปั๊มคนหนึ่ง
กูก็จอดปั๊มเจม
มีคนจอดอยู่ตรงปั๊ม
จากหัวมันจะจบแล้วแกไม่จบแล้ว
กูยิงมันตายแล้วปั๊มอะ
เออมันดักอยู่ที่ปั๊ม
วู
เร็ว้ ไปแล้ว
อืมไม่เห็นจะยากเลยดีกว่าพวกเราแชมเปี้ยน
แชมป์โลกไง
ก็จะได้
เจ๋งเป้ง ไอ้หมดได้สนุกมาก
<laughs> จริง
ขอขอเป็นโหมดหลักเลยได้ไหม
<laughs>